สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะ เข้าสู่การอ่านคัมภีร์ไบเบิลนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปฐมกาลบทที่ห้าเนาะ จากในคัมภีร์ไบเบิลนะคะที่อ่านมาก็ในปฐมกาลบทที่ห้าค่อนข้างสั้นนะคะ แล้วก็เราสรุปได้ว่า บทนี้เนี่ยจะเป็นการลำดับ วงศาคณาญาติของอาดัมจนถึงโนอาห์นะคะ ซึ่งเป็นการบันทึกเชื้อสายของมนุษย์รุ่นแรกๆเลย แล้วก็ตั้งแต่อาดัมที่พระเจ้าทรงสร้าง แล้วก็ตามไปด้วยลูกหลานของเขานะคะ อย่างเช่น เซต อาโนด เคนาน มหาลาเอล ยาเรต ฮาโนด เมทูเสลา ลาเมกนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือโนอาห์ พร้อมกับลูกชายทั้งสามคนของเขาก็คือเชม ฮาม และก็ยาเฟตนะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากที่เราอ่านไปแล้วเนี่ย เราก็ได้ ได้ข้อคิดอะไร พระเจ้าพยายามจะสอนอะไรในปฐมกาลบทที่ห้ากัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ซึ่ง ข้าพเจ้าเองก็ได้แบ่งออกเป็นสี่ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ จากปฐมกาลบทที่ห้าเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงสัตย์ซื่อแล้วก็มีแผนการต่อมนุษย์จริงๆนะคะ เป็นการบันทึกลำดับวงศาคณาญาติแสดงให้เห็นถึง แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ลืมผู้ที่ทรงสร้าง แล้วก็ยังดำเนินแผนการ ของพระองค์ต่อไปเรื่อยๆ แม้มนุษย์จะล้มลงในความบาปนะคะ ข้อที่สองเลยก็คือการดำรงอยู่และการสิ้นชีวิตเป็นวงจรของมนุษย์นะคะ เราจะเห็นได้ว่า ในบทนี้เนี่ยเกือบทุกคนในบทนี้นะคะ จะมีชีวิตแล้วก็ตายไป นะคะ บางคนมี ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ปีนะคะ แล้วก็ตายไป ยกเว้นคนเดียวก็คือฮาโนดที่พระเจ้านำเขา ไปนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหวังแล้วก็การดำเนินชีวิตใกล้ชิดกับพระเจ้า เรามาดูกันว่าทำไมฮาโนดนะคะถึง มีความพิเศษ นะคะ ฮาโนดเนี่ยเป็นลูกชายของยาเรส แล้วก็เป็นรุ่นที่เจ็ดนับจากอาดัมนะคะ เขาเป็นคนที่ดำเนินชีวิตใกล้ชิดกับพระเจ้า เป็นเวลาทั้งหมดสามร้อยปี หลังจากที่มีลูกชายชื่อ เมทูเสลานะคะ พระคัมภีร์กล่าวว่าฮาโนดเนี่ยดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแล้วเขาก็ไม่อยู่ เพราะพระเจ้าทรงรับเขาไปนะคะ อันนี้อยู่ในปฐมกาล บทที่ห้าวรรคที่ยี่สิบสี่นะคะ สิ่งพิ- สิ่งที่พิเศษของฮาโนดก็คือ เขาไม่ตายเหมือนคนอื่น แต่พระเจ้ารับเขาไป แล้วก็เขาเป็นแบบอย่างของคนที่มีความเชื่อแล้วก็เดินกับพระเจ้าอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็ถูกกล่าวใน ฮีบรู สิบเอ็ด ห้า วรรคห้าด้วยนะคะ ว่าโดยความเชื่อฮาโนดจึงไม่พบกับความตาย นะคะ แล้วก็ข้อคิดอันสุดท้ายที่เราได้จาก บทนี้ก็คือชีวิตมนุษย์มี